ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกๆขึ้นแปดค่ำ ห้ามไม่ให้ใครตักน้ำ อาบน้ำ กินน้ำตามห้วยหนองคลองบึง หลังพระอาทิตย์ตกดิน พญายมราชจะนำเอายาพิษมาใส่โลกมนุษย์ สำหรับพระคาถาขององค์อินทร์ที่ได้มอบให้ใช้ในการป้องกันมหันตภัยนั้น ไม่มีไว้ขาย ไม่ต้องมาบริจาคใดๆ ให้รักษาเก็บไว้ให้ดี เพื่อช่วยให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ ในยามเกิดมหันตภัยในอนาคต พระคาถานั้นมีดังนี้ ปะโต เมตัง ปะละชิมินัง สุขโตจุติ เมตนินะนัง สุขโตจุติ พระคาถานี้จะเขียนลงใส่แผ่นผ้าก็ได้ ให้ติดไว้บนประตูบ้าน หรือประตูห้องนอน หรือในรถ ในเรือ พาหนะต่างๆ พันหัวไว้ในยามเกิดเหตุเพศภัย มหันตภัยที่ร้ายแรง และซึ่งผู้ที่จะรอดพ้นมหันตภัยนั้น จะต้องเป็นคนดีที่ทำความดีมาก่อนด้วย พระคาถาดังกล่าวจึงจะมีพลานุภาพ และจะช่วยให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้จริง อย่างมีประสิทธิภาพ หรือให้ท่านลองท่องจนจำขึ้นใจ โดยเวลาท่อง จิตต้องจรดจดจ่อกับพระคาถาแต่ละคำ ห้ามท่องแบบนกแก้วนกขุนทอง ท่องโดยไม่มีสติกำกับ จะไม่มีผลในการคุ้มครอง ผู้ที่จะรอดพ้นมหันตภัยนั้น จิตต้องจดจ่อกับพระคาถา แต่ละคำพระคาถาดังกล่าว จะมีพลุภาพ ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ เหล่าเทวดาผู้ที่คุ้มครองรักษาเหล่ามนุษย์โลก คือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ได้ไปกราบทูลต่อพระอินทร์ว่า มนุษย์ในโลกทำกุศลผลบุญเพียงสามส่วนเท่านั้น แต่ทำบาปกรรมคือความชั่วร้ายถึงเจ็ดส่วนด้วยกัน และเมื่อเป็นเช่นนี้เองพระอินทร์ก็จึงต้องลงโทษมนุษย์ในโลกใบนี้ ให้มีเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นคือ จะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ไปทั่วโลก จะมีสารพิษปนเปื้อนแผ่กระจายไปในอากาศ น้ำ และอาหารด้วย จะมีไฟไหม้ต่อเนื่อง ยาวนาน จะมีโรคระบาดร้ายแรง สายพันธุ์ใหม่ต่างๆแพร่กระจายไปทั่วโลก จะมีน้ำท่วมใหญ่หลายเมือง หลายประเทศจมหายไปอย่างถาวร จะมีความอดอยากยากแค้นไปทั่วโลก จะมีฟ้าผ่าอย่างรุนแรง จะมีการฆ่าฟันกันตาย ทั้งในและนอกประเทศจำนวนอย่างมหาศาล จะมีอากาศร้อนจัด หนาวจัดสลับกันไป ในปีเดียว ในประเทศเดียวกัน และภัยทั้งหมดนี้จะรอดพ้นเฉพาะคนที่มีความดีมากพอ คนที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทราบแล้วกรุณาบอกต่อๆกันไป ให้รีบเร่งทำแต่ความดีมากกว่าการทำบาปกรรมชั่วร้าย เวลาเหลือน้อยแล้ว ให้ทุกคนเคร่งครัด รักษาศีลห้าให้ต่อเนื่องทุกวัน ให้ขยันไหว้พระ หมั่นภาวนา รู้จักการให้ทาน สงเคราะห์ช่วยเหลือคนและสัตว์ให้มีความสุข ให้พ้นจากความทุกข์ ไม่มีจิตใจ อิจฉาริษยาผู้อื่น มีแต่ความยินดี ที่ได้เห็นผู้อื่นนั้นมีความสุขอย่างต่อเนื่อง ท่านจะอยู่รอดปลอดภัยได้ ในทุกสถานการณ์ บรรยากาศช่วงแรกๆ จะรู้สึกหดหู่ เวิ้งว้าง ท้องฟ้าวังเวงพิกล หลังจากนั้นไม่นานนัก ลมจะแรงขึ้น แรงขึ้น เสียงฟ้าเสียงลม จะแผดเสียงกึกก้องดังที่สุด ตั้งแต่เกิดมาแต่ละคนยังไม่เคยได้ยิน เสียงของพญามัจจุราชที่พิพากษาโลก ในด้านความเป็นมนุษย์ คนชั่วเกือบทุกคน จะถูกประหารชีวิต และจะตายอย่างทรมาน ไม่เว้นแม้แต่ผู้นำสังคม ผู้นำเศรษฐกิจ ผู้นำทางการเมือง ผู้นำลัทธิ ผู้นำศาสนาที่มีจิตมืดมัว ส่วนคนดีจะได้รับการยกเว้น ให้ได้ทำความดีโดยไม่มีอุปสรรคต่อไป ส่วนผู้ที่รักษาศีลห้าขึ้นไป จะรอด ผู้คนที่รอดชีวิต จะต้องเดินทางไปทางทิศเหนือ หรืออีสานเพื่อให้พ้นภัย โดยระหว่างทางจะพบกับคนนอนตายเกลื่อนกราดจำนวนมาก สำหรับคนที่ไม่เคยเข้าวัด ก็ควรรีบเข้าวัดซะ ตอนนี้ก็ยังทัน รีบเร่งฝึกกรรมฐานให้มีลักษณะทรงตัว แต่ถ้าเป็นคนที่มีศีลดีอยู่แล้วก็ยิ่งดี เพราะไม่มีสิ่งใดจะช่วยเราได้ นอกจากมีกรรมฐาน และผู้ที่ปฏิบัติตน จนได้มโนมยิทธิหรือได้อภิญญา ย่อมที่จะอยู่รอดและปลอดภัย หากท่านไม่แน่ใจว่าตัวท่านมีความดีพอ ที่จะรอดพ้นจากมหันตภัยครั้งนี้แล้วก็ ขอให้ท่านนั้นตั้งใจที่จะเป็นคนดี คิดดี พูดดี กระทำแต่สิ่งที่ดีๆ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพื่อความดีรักษาตัวของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยได้ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ จงอย่าประมาท ขอให้จงหมั่นทำสิ่งที่ดีๆไว้ก่อนย่อมดีแน่ ประเทศไทยเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองรักษาไว้ ซึ่งจะได้รับความบอบช้ำ จากมหันตภัยธรรมชาติน้อยที่สุดในโลก และจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ซึ่งมีความเจริญเป็นศูนย์กลางของโลกต่อไป คนไทยที่รอดชีวิตในครั้งนี้ไปได้จะเข้าสู่ยุคใหม่ จะมีจิตใจที่ดีงาม และมีอายุขัยที่ยาวมากกว่าช่วงห้าร้อยปีที่ผ่านมา จนน่าประหลาดใจ อารยธรรมจะสิ้นสุด และจะกลับมีอารยธรรม ที่เจริญก้าวหน้ามากกว่าเข้ามาแทนที่โดยเร็ว โดยเทคโนโลยีใหม่ๆจะไม่ก่อปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อมของโลกมาก เท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้แล้วมนุษย์ ยังสามารถที่จะติดต่อสื่อสาร กับเพื่อนมนุษย์ต่างดาวได้ ถึงแม้ในปัจจุบัน บางคนก็ไม่เชื่อ ว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง ต่อไปประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของโลก และเป็นประเทศแรกที่ไปท่องจักรวาลได้เป็นแห่งเดียวของโลก โดยใช้มโนมยิทธิ และอภิญญาในการขับเคลื่อนกายทิพย์ในตน โดยไม่ใช้เชื้อเพลิงในการเผาไหม้ ให้เกิดพลังงานที่ทำลายสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติของโลก ให้เสียหายเหมือนอย่างเช่นปัจจุบัน โดยผู้ที่ไปได้ จะมีทั้งไปเป็นหมู่คณะพร้อมกัน คณะใหญ่ คณะเล็ก และไปเดี่ยวๆ โดยผู้ที่ไปมาได้นั้น จะพูดสิ่งที่พบเห็นได้เหมือนกัน และจะมากไปกว่านั้นก็คือ ในขณะกายหยาบก็ยังสื่อสารกับมนุษย์ได้ และในขณะที่กายละเอียดพูดคุย ไต่ถามเรื่องราวกับเทวดาหรือพรหม หรือแม้แต่สัตว์นรกก็ได้ และสอบถามถึงกรรมที่ส่งผล ให้เขาไปอุบัติบังเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม หรือแม้แต่สัตว์นรก เพื่อตรวจข้อมูลความจริงกับญาติพี่น้องในปัจจุบันว่า ญาติที่ตายไปแล้วเขากระทำเรื่องดังกล่าวใช่หรือไม่อย่างไร เมื่อเหตุการณ์ท้องฟ้าจะมืดมิดผิดปกติ ใบไม้จะพลิกคว่ำพลิกหงายให้เห็นปกติ และดูหดหู่ สัตว์ทั้งหลายจะไม่ปรากฏกายให้เห็นตามปกติ แต่ถ้ามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้าน ก็จะเห็นมันวิ่งลู่ลี้ ลุกลนทุรนทุรายอย่างผิดปกติ หรือบางตัวจะนอนนิ่งน้ำตาซึม อย่างที่ท่านไม่เคยพบเห็นมาก่อน สำหรับวันเวลาที่แน่นอนนั้น ขณะนี้ยังไม่เป็นที่ชัดเจน ซึ่งถึงคราวที่จะต้องเป็นชะตากรรมของสัตว์โลก โดยมหันตภัย ทางดินน้ำลมไฟ โรคระบาด อุบัติภัย และการทำศึกสงคราม สำหรับเมืองไทยท่านไหนที่ขยันหมั่นเพียร รักษาศีลภาวนา ก็จะได้มีโอกาสอยู่ในยุคใหม่ต่อไป และในยุคต่อไป อเมริกาอังกฤษ จะต้องมาพึ่งพาอาศัยประเทศไทย ในปัจจุบันผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ท่าน ได้ช่วยแก้ไขปัญหาเลวร้าย ต่างๆอยู่อย่างเงียบๆ ครูบาอาจารย์ท่านเคยเปรยๆให้ฟังว่า สำหรับผู้ทำบารมีเข้มข้นแล้วนั้น ดังบอดี ตีบอดัง จากที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมเป็นตัวกำหนด เหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวมา จะมีอยู่วันหนึ่งที่เหตุการณ์รุนแรงที่สุด คลื่นพลังมหาศาลจากจักรวาล จะกระแทกลงมายังโลก เป็นพลังงานที่เกิดจากลมพายุสุริยะ อันเนื่องมาจากจุดดับบนดวงอาทิตย์จุดที่สิบเอ็ด มนุษย์ทุกคนบนโลก จะได้พบกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว